น้ำแน่
อันนี้ในชุดนี้มีไผร้องน้ำหลายคนอยู่บ่
อุ้ยหลายคนตัว
ตอนคอยเป็นบักคำหน่อย
ที่ตลก ว้าย
ตักแต่ เป็นบทเป็นก่อนเป็นกอมลูกเออหมูไก่ นอนตาหลับนอนตาหลับตาใบใบ แม่ที่ไปให้ไปนาน้อยลูกหลานรีเตอร์
แม่ไปให้โอ้ใครมาหา
แม่ไปหน้าที่ตามาบ่อยแม่จะมอนลูกตาจะง่อยนอนตาลารับตาเดือดร้อนกันบ่นอนรับแม่กินตับกันบ่รับรับแม่กินไตแม่กินไปลงตรงลงนาลงไปหน้าเก็บหอยเก็บปูโจ๊กหูงู
จบหูงูงับ
เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว จังสี่นะแม่จังคือพระเอกออกมา
มาพี่มาพี่มาพี่ป้าตัวคืออีหลีตัวล่ะ
คือ
ป้าตัวมามวนเดี๋ยวเพลงนี่แม่
มันแหละเนาะ
นี่จังหวะจากคน
นั่นแหละโม
อุ้ยเป็นตาหักตาหัก
โมแมนมวนคือเป็นตาหักพ่อ
เฮ้ย ที่เอ้ามัน
ผู้ใด ผู้ใดที่โลกเพลงนี้เขาก็เอาแตะคนเป็นตาหักมันละไม่ลงน่ะ
โอ้ยอย่าจีว่าเถอะเว้ย
อุ้ยอุ้ยจะใครกูร้องเพลงนี้ค่ะ
มึงมึงก็อยากเป็นตาหักคือกูติ
ก็ดูเป็นจะฮักบ้าง
อุ้ยมึงเฮ็ดท่านี่มันคือบักไอ้แท้
ก็ไอ้ไทย
ลูกมึงอะไรฮะ
เพิ่นว่าอยากเปิดเผยชื่อลูกเพิ่นลูกผู้ใดล่ะ
ตัวจำลูกเจ้าของเขาว่าได้ ตัวว่าอยากเป็นเด็กน้อยนะมึงใส่จีไอ้คนนี้
บ่กูอยากรู้จักชื่อลูกเกิด จะได้จะหาว่า
หยังดอก
หยัง
จะจะหน่อยนั่น
อยากเป็นตาฮักเนาะ
เอา เอาถือมาบางนึงก็เห็นงูมันอยู่
มึงเฮ็ดหนังเดี๋ยวนี้
นุ่งกินนั่นแล้ว
คือบ่รู้ให้มันแล้ว
มันก็เห็นงูนั่นไง
เอา
หามึงเอ้ยมึงบ่ตีหวังมาตีเห็นหัวเจีย
โอ้ตีออกแล้วหูไงเนาะ
ไงอยู่ลงหัวมึงคนแนว
นั่งนั่งหัวกูข้าหูละวาดิ
หัวข้าวหูเรารู้สึกว่าเป็นจังไหนยายจืน
เป็นคือกินว่าชัดเนี่ย
กินสินบ่ซัก
เป็นจังไดสิใช้ได้ให้
จักเด้อบาดเนี่ย
ใช้บ่ได้หรอ
ใช่รถใช่รถ
ก็จะสะพักกันปึกหลายถอเบิ้งแม่สิบอก
จังไหนแม่
ตีออกยังสิแม่นบ่ล่ะเอาทุบเขา หัวหยัง
เอาหนังสุก
เอาขามึงหันมาทุบนั่น
เอาขาบ่
เออ
มีปัญหาเว้ย
เอาขากันมันก็ทุบบ่ได้ล่ะให้จังไดจังสิเขาให้
นั่นเป็นหยัง
ก็จับใส่นะเจ้ล่ะ
อุ้ยสูขอพามิจะง่ายได้เต็มเลย
มันจะรีเจ้าว่าจับใส่เลยคอยบ่
แม่นก จับใจมันแน่
เดี๋ยวบ่ยากดอกมีผู้จับใส่ให้มันอยู่
ผู้ใดล่ะ
อีต๋อม
จับ
ใช่แล้วกันนี่ใช่นั่นนะฮะ
เบิ้งที่จับใจให้เอ้า
โอ้
นั่น
คันว่าจับใส่ก็บ่เฮาอ่ะ ว่าให้ใส่สินก็ไม่จังเว้ากัน
โอ้
ใช่อ่ะ
จะจะมีบทบาทเนาะใส่สินเนาะ
เอาเจ้าก็บ่ฮู้อีหยังเนาะ
ไม่ยังอ่ะ
ธรรมดาละตลกเขาสิใช่หยังเขาก็ต้องลีลาแหละเนาะ
อืม
คนน่ะ
เขาเอิ้นว่าดิ้น
ดิ้น
คันตลกออกมาเหงานอนผู้ใดสิหัวร้อนเนาะ
ที่
อืม
เออเขาอยู่ซื่อๆบ่ได้เขาต้องดิ้นต้องดิ้นดิ้นกันเขาดิ้นคนสิหัวโลดดิ้นดิ้นหัวเนี่ยหัวเนี่ยหัวเนี่ย
ที่
โอ้ยแม่นอีหลี
มันแม่นสิแม่นอยู่บ่ล่ะ
เฮ็ดไหมดู
แม่นเนี่ย
หัวอีหลีตัวละเฮ้ย
เออ
เออ
ลองมึงดู
มันก็ดิ้นดิ้นดิ้นหัวเนี่ยหัวเนี่ยหัวเนี่ย
โอ้
เฮ้ย ให้เขากินบ้างดู
เออดิ้นดู
อืม
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
เอา มันคืออะไรจืน
คือหยัง
คือรถเหยียบหมา
ก็ยังว่าดิ้นเนาะ
อ่าเพลงมักย่องก็กู
เออ มันมันเพลงยังก่อบางนึงเนี่ย
หันมาบอกเรียงเพลง
เออเพลงยังก่อบางนึงเนี่ย
อันเป็นตะหักนั่น
เออเออ
เขาเรียกว่าเพลงตั้มมูมี
จำหมูมี
หมูหมูหมูม่วน
หักข้อขึ้นใส่หนานกกดหนานกกดหนาลิงนาไล่
นานกกดนาลิงนาไล่
นาปีไปนายึกนาดอม
นาพี่ไพ่นายิกนายับห่วย
นาออมปนนาไก่นาเออปนา
ความนาไก่นะ
อุ้ยขอโทษมันจำเพิ่น ลืมมึงมาได้มาได้เทพมันแม่ต่อโปมันเดินนู่นนี่ ตาเดียวจึงคืน
มึงจำผิดเด้อ
นะ
มึงอื่นมึงบ่ได้ไปบ้านเป็ดเด้
กูว่าไปก็ได้กูที่ไปบ้านฮัน ตาเดียวจึงคืนไปได้เฮ้ย
ผู้ใดนี่
เป็นไงนก
นกหยัง
นกน้อย
เมียนดอกตาแดงๆที่บ่แม่นนกน้อย
นกยัง
นกกาปูตาแดงน้ำแห้งก็ตา
พอพอพอมานี่มานี่
อันหากินวนๆเวียนเวียนอยู่น้ำแม่นี่ล่ะอย่าไปใส่
อ่า เพลงนี้เพลงนี้ชื่อว่าเพลงจำมูมี
อันน่ะ
อยู่ในชุดโคตรงก
อ้าว
ร่วมกันบัดทุกคน
โอ้เดี๋ยวเพิ่งเล่าต่อเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย ไม่ยังไงไปจับยังยายามือน่ะเอาออกออก
เดี๋ยว บ่ตายปีนี้บ่ตายก็เสียดอกบ่ไฟ
ไม่ยังอ่ะ
ยังล่ะ
มันหนักอันอุ่นๆนี่แล้ว
สมคำล่ำลืออยู่ตัวละว่าปล่อยไฟรับบทหนัก
หนักกันนะโว้ยปีหน้าย่านได้แบกกระสอบเขามาแสดงด้วย
มันหนัก มันมันหนักล่ะจะเสียวออกมาเฮ็ดหยัง
เป็นย้อนมากนี่ละต้องเอาออกมา
อีหยังล่ะชื่อมัน
แอคโคเดียน
โอ้
แบบฝรั่ง
มันมีน้ำติ
มี
เอาไหมเอาไหม
แอคโคเดียน
ปาดกันโดนปานนั้นมันปล่อยล่มลนละจน
อันเครื่องดนตรีบ่
อันนั้นเครื่องดนตรีนะ
เอาซุมือคือบ่ค่อยเห็น
ฮะ
คือบ่ค่อยเห็นบ่
มันนี่ตอนอยากออกมา
เด้
เล่นเป็นเพลงบ่นี่
ก็ว่าทูๆไทยๆนี่ละแม่นก
โอ้เล่นได้อยู่วันเถอะ
อือเท่าไหร่อยู่
บ่ได้อยู่
เออ
เอาเล่นให้พี่น้องฟังเบิ่งกันน่ะเพิ่นบ่เชื่อเด้คันบ่เล่นให้เพิ่น
อืม
ถือไว้กูเนี่ย
ฟัง
ฟัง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 เพลงเด้อพี่น้อง
ฟังดูพี่น้องดูมันมัน
สิสมคุยบ่
ป้าจะมวนจ้ะวะ
ว้ายบ่ได้เล่น โอ้คืออยู่ตัวละ
ขอขอบพระคุณ ทุกท่าน ที่มาในงานฌาปนกิจของ
ยายจื้อ
ทางบอกว่าจะว่าเล่นเพลงหยัง
หาว่ากูเปิดแล้วว่าไม่กูจะเดิน
อัลบั้มหยัง
เสียงควรจากหลุมศพ
โอ้ย
โอ้ดนตรีนี่ดนตรีเพลงเจ้าที่
นั่นน่ะ
ไปตกใจเบิด
พ่อใหญ่สลี
ฮะไม่หยัง
ซูมือนี่หาเบิ่งยากเด้
อืม
พี่น้องคือกันครับซูมือนี่บ่ค่อยเอามาแสดงสดหน้าเวทีดอก
เออเออ
เขาเอิ้นว่าแอคโคเดียนหรือแค้นสัก
เออ โอ้
หมอลำสมัยเก่าต่อสมัยไม่ไงบางเย็นเป็นสาวสมัยพุ่น
เนี่ย
อืม
โอ้ขนาดใดมีโอ้ยน้ำมึงตะแค้นสัก
เฉพาะไปจ้างถามว่ามีแค้นซักบ่ล่ะติ
อืมนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยเป็นนี่ดอกว่าตี้นี่
เอาเอา
อันน่ะ
ออกออก
เอาออกซะมันหนักแค้น
ถือไว้เนี่ย
เป็นตะนักเว้ยเว้าก็เป็นตะลำบาก
ซัก
เอ้ยเดินเดิน
จืดเนี่ย
นี่น้ำ
โอ้ยโอ้ยแค้นซัก
อามเอ้ยมักย่องคักมักย่องแน่เนาะแตะกูบายมากกูยังบ่ซัก พอหรอก้
โอ ยว่าแค่ซักจับกับสิซักโลด
ซักโลดแล้วเนาะ
บนมึงเป็นบ้าแต่ผัวอีต๋อม
โอ้ย สองเที่ยวแล้วก็ซ้อมนี่
สิหลายก็หนีอยู่
จังนี้จังมาหาว่าจังสั่นใบกับสิซักโลดว่านี่แม่เจ้าจ้า
เอาเอาผัวผัวไม่ไงต่อยก็เป็นบ้าวะเนี่ย
มา จับมือเลย
แก้ให้แล้วเอามาสิบบาท
โอ้บัดใดเมียเล่าซื้อต่อยสัมติ
เจ้ย เศร้าแล้วประกอบในกระไดเห็นเขาบ้ากันจากว่ามันก็เออ
ซักอีหลีสันบอก ให้บายน้ำเหน่
ไปโลด
โอ้
ว่าจะได้หอดกระซักแล้ว
แสดงแสดงว่าผัวอีกล้วยบ้าของมู
ได้
นั่น
เอ็นยังก็เฮ็ดบ่คืออุบาทแม่นกแม่นกมามาซักน้ำกันเร็วๆโอ้ยนี่มามวนมวน เร็วๆโอ้ยโอ้ย
หยัง
มาซักมาซัก
แม่นก มามาบาย
โอ้ยมา
ผู้ใดบายซักโลดสมบ่
โอ้ยนกขุมเอ้ยมาเขาซิ่งให้กูแน่นี่มา เร็วๆมันกำลังฮอนมันสิเย็นก่อน
ไป ซัก
ตั้งเป็นตาฟังเนาะ
ซักแล้วก็เช่าแก้ตาแดงพร้อมเด้ง
เนี่ย
อื้อซักบ้าง
เอ้า
อืม
ไม่นกซักเด้อ
อยากเศร้าตาแดงอยู่ตัว
เอา
เอา
แม่คือบ่ซักสันฝ่าย
อ้าวเมียพ่อใหญ่หลอดคือบ่ซักวะเนี่ย ซักบ่ซักก็สิว่าได้คันข่อยอยากว่า
แน่นอนแน่นอน
และที่ยังก็ฮู้จักเล่นน้ำมูลใช่ไหมมีอารมณ์ร่วมใช่ไหมการแสดงนั่นมึงสิเล่นเถอะเบิ่งก็ซักยากยังโอ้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 พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้บ่าวซักเด้อไปเด้อ
เออ
โอ้ย
นี่ว่ามองเที่ยวน่ะ
นี่น้องมึงเอาอุปกรณ์กยานตาแดง
เออ
เอาเปรียบเอาเปรียบหมูพอ
ไม่เอา
เออ
มาผู้นั้นซักแล้วผัวผู้นั้นผัวผู้นี้อือแม่นก
เมียผู้นี้เออ อิหยัง
จัดการให้เลยปีหน้าแต่งงานให้เลยอยากฮู้กันไผสิเป็นผัวมันมากันเนี่ย
เอาอ้าว
มึงเป็นบ้าหรือ
ฮะ
ผัวจะได้กูเป็นผู้ชายกูก็เมียตัว
โอ้ยว่า
มองอีหยังเรากับปานกูว่าเป็นปานกูเป็นกระเทย
ว่า
เออ
อุ้ยเราก็ได้เราก็ได้โอ้
เอ้ย
บ่หน่อยก็หลายแล้ววะ
เอาไว้เอาไว้เอาไปแล้วมามามันมามาเว้ย
เขาเศร้าซักแล้ว
คนเศร้าซักแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยบาทเนี่ยคอยบาทเนี่ย
โอ้ยมันเป็นยังไงนี่
ซื้อข่อยได้นี่ลงซื้อข่อยได้เงินเบิกเนี่ย
โอ้
ไฟไฟบนนี้นี่
ซื้อจักบาทอ่ะ
โอ้ยเก้าพันผุนละเนาะ
แห้งได้ล่ะ
ป้าคือแพงแท้
แป้งแล้ว
ไฟสูงถิ่มซะไป
ชะ
เปิดออก
นี่จะมาไฟสูงถิ่มอยู่
ซื้อออกมาลองให้มันจบซะ
จบไปแล้วสวัสดี
มันหันเป็นตัวอย่างบางตอน
เออ
ในอัลบั้มโคตรงก
เปิดอัลบั้ม
โคตรงก
จ้ำหมูหมี่มั้ง
เพลงนี่
จำมูมี
ครับ
อยู่ในอัลบั้มโคตรงก
ซื้อลองให้จบ
ครับ
ที่จริงม้วนนี่เพลงนี่ม้วนนี่ ก็ลองจบเพลงนี่สุดยอดรับเลย